กล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอย้ำเช่นเดียวกับที่ เมื่อครั้งเป็นรองผู้ทูตแล้วก็มีการผมนะครับว่า มีเมื่อไหร่ที่เมืองไทยหรือที่ไหนก็ตาม สนับสนุนช่วยเหลือและ ยังทรงจำพวกเราทุกคนที่นี่ ตลอดไปครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ผมกลับไปแล้วก็ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนณที่เมืองไทยหรือที่ใดก็ตามนะครับผมและครอบครัวก็พร้อมที่จะ สนับสนุนช่วยเหลือและก็ยังสร้าง network คงความเป็น network ของพวกเราตลอดไปนะครับ แล้วก็ไม่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับไปในตำแหน่ง นะครับแต่ว่า ก็คิดว่าคงเป็นตำแหน่งที่สามารถที่จะทำหน้าที่ เพื่อประเทศชาติได้อย่างเต็มที่ตามอุดมการณ์ของผม ในช่วงที่ผ่านมานะครับสามปีนั้นก็ พินะครับว่าทำงาน เต็มที่ตามที่ราชการได้มอบหมายมานะครับหนึ่งนาทีที่ผมหายใจไปคิดเสมอครับว่าใช้งบประมาณของ ชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องไปห้าบาทนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่หายใจทิ้งแน่นอนแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาสามปีก็ทำได้อย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็จะเก็บความทรงจำนี้ไว้ตลอดไป นะครับในโอกาสนี้นะครับ อยากจะแสดงความขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆบางคนนะฮะที่ช่วยสนับสนุน งานของสำนักงานผู้ทูตทหารและสำนักงานผู้ทูตทหารบก มาโดยตลอดนะครับมีอยู่ สามสี่ ท่านจริงๆมีมากกว่านี้นะฮะพี่ๆน้องๆที่ช่วยกันแต่ว่าอยากจะขอมอบให้ พี่ๆที่ หลักๆสักสองสามคนสามสี่สามคนสี่คนนะทั้งหมดนะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านเจ้าภาพก่อนนะครับพี่วรวิทย์ครับพี่ครับ ช่วยเหลือสนับสนุนงานทั้งส่วนตัวและไม่ส่วนตัวทั้งราชการมาโดยตลอดนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดว่าไงเพราะว่ารายละเอียดมากล่าสุดที่ต้นไม้ที่พายุพัดมาก็พี่วรวิทย์ก็ไปถึงบ้านผมเป็นคนแรกก่อนนะครับก่อนเจ้าหน้าที่ที่เขาจะมาตัดเนี่ยนะครับก็ขอขอบคุณพี่ตลอด ขอบคุณพี่มากครับ เชิญพี่วิรุณครับ พี่วิรุณนี่ช่วยเหลือสำนักงานมาโดยตลอดแล้วก็เป็นที่เคารพและไว้วางใจให้ให้สำนักงานในการ มีนึกอะไรไม่ออกก็บอกพี่วิรุณนะฮะ นะครับก็ช่วยเหลือผมตั้งแต่ งานทุกอย่างจนสุดท้ายนึกอะไรไม่ออกถ้าเลี้ยงทำบุญที่บ้านพี่ก็เป็นอาราธนาศีลให้ทุกครั้ง ขอบคุณพี่มากครับ คุณดาวครับคุณดาว คุณดาวก็ช่วยเหลือแล้วก็ทางด้านประชาสัมพันธ์นะครับยังจำได้เมื่อครั้งเลี้ยงส่งผมตอนเป็นรองผู้ทูตเนี่ยผมเคยกล่าวไว้ว่า ครั้งนั้นเนี่ยเป็นครั้งที่เป็นครั้งเดียวในชีวิตที่ผมออกข่าวหนังสือพิมพ์บ่อยที่สุดก็คิดว่าคงมีแค่นั้นแต่มาสามปีครั้งนี้ยิ่งบ่อยมากกว่าเดิมอีกนะครับก็จากพี่ๆไม่ใช่เฉพาะคุณดาวคนเดียวนะจากพี่ๆหลายคนที่สนับสนุนนะครับก็ขอขอบคุณทุกอย่างนะครับ
เอาใหม่ ดึงอีกทีครับ กดใหม่เอากดอีกทีช้า
ขอบคุณมากครับ และคนสุดท้ายในคืนนี้นะครับขอขอเชิญพี่ยิ้มครับ
ๆโอเคไม่เป็นไร
ผมขออนุญาตเรียงตามที่ได้รู้จักนะครับความ
โอเคไม่เป็นไรครับ
ระยะเวลาที่รู้จักกันมาพี่ยิ้มเนี่ยเพิ่งรู้จักสามปีหลังที่ผมได้มาที่นี่ก็ช่วยเหลือผม ทั้งสำนักงานนะฮะทุกคนหลายๆเรื่องครับ ครับพี่ที่ช่วยเหลือต้องกล่าวจริงๆว่าไม่ใช่มีเท่านี้นะฮะมีหลายๆคนมากกว่านี้ ขอบคุณมากครับพี่ยิ้มครับ ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับบางคนบอกว่าให้ผมอยู่ต่อแต่คงคงเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าคนใหม่ที่มีขีดความสามารถ เท่าหรือมากกว่าผมกำลังเดินทางมารับตำแหน่งนะครับรวมทั้ง ธรรมชาติก็ไล่แล้วนะครับตั้งแต่แผ่นดินไหวสตรอมอะไรมาต่างๆก็คิดว่าถึงเวลาแล้วเหมือนกัน ขอบคุณมากครับ
นาวาอากาศเอก
อาจารย์ผมเลย
สุรศักดิ์ทุ่งทอง
ครับก็ หน้าตายังแย่อยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งเดินทางกลับมาจากไปเที่ยวมานะฮะก็ เล่าให้ฟังก็ได้ครับไปไปขึ้นเรือมาไปไปครูซมาแล้วก็ วันเดินทางไปเนี่ยก็คือวันที่เฮอริเคนเข้า ที่นี่พอดี ก็มีคนถามว่า เฮ้ยแล้วไปไงอ่ะที่เฮอริเคนเข้าทางนั้นอ่ะ ผมก็ขอโทษครับผมกูก็ขับรถสวนมันไปนะ <laughs> สู้กับมันได้ได้บรรยากาศดีอีกอย่างหนึ่งนะก็มาอยู่ที่นี่สามปี รู้สึกว่าจะได้ประสบการณ์อะไร เยอะเริ่มจากจากหิมะ เริ่มจากพายุหิมะนะฮะแล้วก็มี พายุเข้ามาไฟดับไปสองวันสามวัน แล้วก็อะไรนะ แผ่นดินไหว แล้วก็ เฮอริเคน ยังรอทอร์นาโดอีก ยังไม่เจอทอร์นาโด ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตนะฮะที่ ได้ได้ได้ไปเที่ยวแล้วก็กลับมา ในวันนี้จริงๆเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวาน ก็ขับรถกันมาสองคนกับลูกน้องเพราะอีกครอบครัวเขาแยกไปเที่ยวต่อ วางแผนการเดินทางก็คือเมื่อวานนี้กลับมาแบบ นานที่สุดเพื่อเดินทางให้นานที่สุดเพื่อจะได้วันนี้ใกล้ใกล้ control เวลาได้เพื่อจะมางานเลี้ยงของ ของพี่วัลลี่ งานนี้งานสำคัญมากถ้าไม่มา ถ้าไม่มาไม่ได้ถ้าไม่มาต้องโดนสับข้างหน้าตรงนี้เลย ก็ วันนี้ก็มาถึง ก็เลย เข้ามาถึงโอ้โห พี่วัลลี่ก็เอาจริงนี่หว่างานนี้แบบ เข้ามาเห็นนี่ตกใจแล้วเห็นตั้งแต่การจัดโต๊ะตั้งโต๊ะ งานจัดจอวิดีโอต่างๆเวทีอีก โอ้โหงานนี้งานใหญ่จริงๆก็ขอบคุณพี่พี่วรวิทย์ด้วยนะครับที่ให้เกียรติผม ให้เกียรติทางผู้เชี่ยวชาญฝ่ายทหารทุกทุกคนเลยทั้งตั้งแต่โจแล้วก็ผมแล้วก็ครอบครัวรวมไปถึงทางสมชายแล้วก็ทาง สยามรัฐด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่จัดงานวันนี้ให้นะครับ จริงๆวันนี้มาแต่ตัวเลยนะครับไม่มีอะไรมาเลยครับ นอกจากไม่มีอะไรมาแล้วก็มาถามว่ามีใครจะให้อะไรผมไหม ครับพูดเล่นครับครับก็เล่าให้ฟังนะครับเป็นประสบการณ์ในในในช่วงของสองวันที่ผ่านมาแล้วก็ ความรู้สึกในวันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ ทางการนิดหนึ่งนะครับเรียนพี่ๆทั้งหลายครับทั้งพี่เจษฎาพี่ทัศพงศ์พี่ยิ้ม พี่ พี่ปูนะครับอยู่ในที่นี้ด้วยนะครับหลายๆท่านนะครับ นายกนะฮะครับ นายกปู ผมและครอบครัวรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ทุกวันนี้ ในวันนี้ที่ท่านทั้งหลายได้ได้ได้มาเป็นเกียรติ ขอบคุณทางเจ้าภาพที่ได้จัดงานวันนี้ให้กับผมแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ รู้สึกซาบซึ้ง ในความ ไมตรีจิตนี้นะครับจากจาก นอกเหนือจากประสบการณ์ที่ที่เก็บเกี่ยวไปจากการทำงานที่นี่สามปีแล้วความรู้สึกต่างๆที่ได้ให้ผมและครอบครัวในวันนี้ก็จะได้จดจำไป ตลอดไปนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ น้ำใจที่ที่มีให้กับผมและครอบครัวในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
มีอุปสรรคขวากน้ำ
ขอการ จากไป
จากชาติไหนไหน ไม่โลกห่างไกลกัน
ด้วยจิตผูกพัน มีไว้เพียงเธอ
คงเป็นเพราะบุญล้นนำ โปรยกัน เพราะเพียงอยู่เสมอ ให้เรา ได้มา เจอเจอ ฉันและเธอพบกันสุขสมดัง